การออกมาจำศีลของพญานาคนั้น ออกมาทั้งนาคเพศหญิงและก็นาคเพศชาย แต่โดยส่วนใหญ่แล้วพญานาคเพศชายจะออกมามากกว่า แล้วก็มักจะสามารถอยู่ได้ตลอดพรรษามากกว่า สาเหตุก็เพราะว่า โดยปกตินางนาคมารวิกาจะมีหน้าที่คอยร้องเพลงร่ายรำระบำปฏิบัติในวิมานของพญานาคเป็นประจำ จึงติดนิสัยรักสวยรักงาม เต็มไปด้วยราคะจริต ไม่ค่อยมีความอดทนที่จะอยู่รักษาศีลให้ตลอดพรรษา นาคมาริกาส่วนใหญ่จะออกมาจำพรรษา เฉพาะวันโกนกับวันพระเท่านั้น จึงไม่มีกำลังพอที่จะพ่นบั้งไฟพญานาค กำลังในที่นี้ก็หมายถึงกำลังแห่งมหาปิติ ทำให้บั้งไฟพญานาคที่ปรากฏในวันออกพรรษานั้น เป็นของพญานาคเพศชายพ่นขึ้นมาเป็นส่วนใหญ่ ของพญานาคเพศหญิงก็มีแต่จะเป็นส่วนน้อย ในแต่ละปีพญานาคก็จะออกมาจำศีลจำนวนไม่เท่ากัน บางปีก็มาก บางปีก็น้อย ขึ้นอยู่กับว่าพญานาคทั้งหลายยังเพลิดเพลินในการบริโภคกามมากน้อยเพียงใด ยังสนุกสนานในการร้องรำทำเพลง หลงชื่นชมทิพยสมบัติของภพพญานาคขนาดไหน บางตน ขณะจำศีล ทนคิดถึงนางนาคมารวิกาไม่ได้ ตบะแตกกลางคันต้องกลับวิมานก่อนกำหนดก็มี ขณะจำศีล พญานาคจะมีพุทธานุสติเป็นอารมณ์ พวกที่เคยเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในวันเทโวโรหณะ ก็จะระลึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น แล้วก็จะบอกเล่าให้ผู้ที่มาภายหลังให้ระลึกถึงตามไปด้วย โอคินทรนาคราชกับสุวรรณมัทุรนาคราช ทั้งบิดาและบุตรได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันเทโวโรหณะทั้งคู่ ตั้งแต่ปีนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน เมื่อถึงฤดูเข้าพรรษาจึงเกิดกุศลศรัทธาแรงกล้า สามารถจำศีลได้ตลอด3 เดือน ตั้งแต่วันเข้าพรรษาจนกระทั่งถึงวันออกพรรษา พญานาคจะยึดถือการนับวันเวลาเข้าและออกพรรษาเอาตามปฏิทินของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นปฏิทินเดียวกับที่เจ้าหน้าที่เขตของเทวดาส่งบัญชีบุญไปให้ท้าวจตุโลกบาลตรวจสอบ แล้วก็ตรงกับวันออกพรรษาของลาว ก็คือวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ตามปฏิทินลาว ก็คือวันแรม 1 ค่ำเดือน 11 ของปฏิทินไทย ในวันนั้น พระจันทร์จะกลมโตใสสว่างกว่าวันขึ้น 15 ค่ำของไทย พญานาคจะพร้อมใจกันกับพวกบริวารพ่นบั้งไฟพญานาคตอนกลางคืน ทั้งๆที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์ในตอนสายของวันออกพรรษาหรือขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ที่เป็นเช่นนี้เพราะประการที่ 1 เทวดาและพญานาคทั้งหลายจะยึดวันเวลาตามจันทรคติจึงใช้ดวงจันทร์เป็นเครื่องกำหนดรู้ ประการที่สองดวงจันทร์วันเพ็ญนั้นมีอิทธิพลต่อจิตใจของพญานาคมาก เมื่อพญานาคได้เห็นดวงจันทร์เต็มดวงก็จะทำให้มีกำลังปิติมาก มากพอที่จะพ่นบั้งไฟพญานาคออกมา ประการที่สาม ในคืนเดือนเพ็ญเป็นคืนที่มนุษย์และเทวดาสามารถรับกระแสบุญจากพระนิพพานได้อย่างเต็มที่ หากสังเกตอย่างใกล้ชิดจะพบว่า บางพื้นที่บริเวณกลางลำแม่น้ำโขงเมื่อก่อนนั้นเคยมีบั้งไฟบังเกิดขึ้นในวันออกพรรษาเป็นระยะทางต่อเนื่องกันยาวหลายกิโลเมตรแต่ภายหลังหายไปบางส่วนทั้งนี้ก็เพราะพญานาครุ่นเก่าๆส่วนใหญ่ละโลกไปตามอายุไขหรือบางแห่งก่อนหน้านี้ไม่เคยมีบั้งไฟแต่บัดนี้กลับมามีก็เพราะได้มีพญานาครุ่นใหม่มาเกิดในบริเวณนั้นแล้วก็มีจิตที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยตามนาคบริเวณอื่นๆ ส่วนบางแห่งเป็นเพียงสระน้ำใหญ่ก็จะมีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นเพราะใต้สระน้ำนั้นมีพญานาคไปจำศีลอยู่เป็นครั้งคราว อย่างไรก็ตามพญานาคที่สามารถพ่นบั้งไฟได้จะเป็นเฉพาะพวกที่กำเนิดในโอปาปาติกะกับพวกสังเสทชะเท่านั้นและจะต้องเป็นพวกที่จำศีลอย่างเคร่งครัดในช่วงเข้าพรรษาด้วย มนุษย์ที่เคยมาดูทั้งสองฝั่งก็มีผลต่อการพ่นบั้งไฟพญานาคด้วยเพราะถ้าปีไหนมนุษย์ไปดื่มเหล้าเมายามากแล้วก็ต่างพากันส่งเสียงดังเป็นการรบกวนก็จะทำให้พญานาคขาดสมาธิในการกลั่นใจให้เกิดเป็นบั้งไฟพญานาคให้เป็นดวงไฟสวยๆผ่านท้องน้ำขึ้นไปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบนท้องฟ้า ปีนั้นบั้งไฟก็จะเกิดขึ้นน้อยและเกิดไม่ตรงตามเวลาซึ่งก็น่าเสียดายอย่างยิ่ง แต่ถ้าปีไหนมนุษย์ไปรวมกันด้วยความสงบมีการสั่งสมบุญต่างๆตั้งแต่เช้าของวันออกพรรษาเช่นมีการใส่บาตรเจริญภาวนา รักษาศีลแล้วก็พร้อมใจกันสวดสรรเสริญพระพุทธคุณประสานงานร่วมใจกันบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าระหว่างมนุษย์และพญานาค ปีนั้นพญานาคก็จะเกิดจิตปิติยินดีสมาธิจะตั้งมั่นเป็นพิเศษแล้วก็สามารถสร้างเหตุอัศจรรย์อื่นๆยิ่งกว่าบั้งไฟตามมาอีกด้วย บั้งไฟพญานาคไม่ใช่ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติหรือสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น แต่เป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเกิดด้วยแรงปิติมหาปิติของพญานาคซึ่งเจริญพุทธานุสติบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็เป็นการร่วมชุมนุมกันเป็นมหาสมาคมเพื่อสร้างบุญใหญ่ประจำปีของเหล่าพญานาคทั้งสองแผ่นดินนั่นเอง